สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน กลับมาพบกันกับนิ้งแล้วนะคะ ในช่องอีสานในอเมริกาค่ะ มื้อนี้ค่ะนิ้งได้ขนมจีนแกงไก่ใส่ใบยี่หร่าสู่พี่สู่น้องกินเด้อ มากินข้าวนำกัน สบายดีไหมฮะทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ใส่ขมิ้นไปด้วยนะคะ ใส่ใบยี่หร่าแล้วก็ใส่ขมิ้น มากินข้าวนำกัน ลงไม้ลงมือกินกันเลย เป็นข้าวเช้าค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้าเนาะ ใส่ทั้งเนื้อไก่ ใส่ทั้งตีนไก่ไปนำ ยั่วๆ ละมื้อนี้ โอ้ย จุกๆ มา ขออนุญาตใช้ตะเกียบเด้อ มันฮ้อนอยู่ หอมสมุนไพร ตะไคร้ กระเทียม ขมิ้น ตะไคร้ กระเทียม ขมิ้น พริก แล้วก็ใบยี่หร่าตบท้าย หอม หอมเครื่องแกงค่ะ กินกับขนมจีนแซ่บ ใบมะกรูดด้วยลืม นุ่ม ผู้ใดบ่อยากกินกับขนมจีนกะกินกับข้าวก็ได้ แซ่บ เนื้อไก่เปื่อยๆ นุ่มๆ ลองเด้อ ผู้ใดบ่เคยลอง ขนมจีนแกงไก่ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าหรือว่าใบกะเพราควายนะ อันเดียวกันเนาะ แซ่บ ใบยี่หร่าเขาสิมีความเผ็ดร้อน หอม คนละกลิ่นกับใบกะเพรานะคะ แต่ว่ากะแซ่บคือกัน เวลาหนิงผัดกะเพราหนิงก็ใส่ใบยี่หร่าคือกันค่ะ เพราะว่าใบกะเพรามันปลูกไว้แล้วหน้าหนาวมันตาย ใบยี่หร่ามันบ่ตาย ตีน ฉ่ำๆ กินใหญ่หลายสิเข้าปากบ่ลง พี่น้องถามกันมา เข้ามาหลาย ท้องจักเดือนแล้ว ท้อง 7 เดือนแล้วเด้อค่ะตอนเนี้ย เป็นแม่ปุ้งคัก <laughs> องค์ลงอยู่ตอนเนี้ย ท้องลูกชาย 7 เดือนแล้ว มีแต่คนทายว่าได้ลูกสาว เดี๋ยวกินแล้วค่ะ ว่าสิเบิ่งหนัง ละคร พิษรักรอยอดีตไหม ช่องวันนะ กำลังสนุก ลุ้นคู่ผู้กองกับกล้า <laughs> บ่ได้ลุ้นคู่พระนางเด้ <laughs> อุ๊ย กินยากแต่ว่าตีนนี่แหม เมนูตีนก็สิเป็นกินยากจักหน่อย ไก่ฉ่ำๆ ลองเด้อผู้ใดบ่เคย ขนมจีนแกงไก่ใบยี่หร่าแซ่บ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ น้ำมันนัว ใบมะกรูด หอม ใบมะกรูดอ่อน ถึงแก่แล้วสิหยำยากเนาะ เมนูตีนก็ต้องแทะจักหน่อย ตีนต้มเปื่อยหลายมันบ่แซ่บ มันบ่ได้แทะ <laughs> ต้องต้มให้มันมีแบบว่า เท็กเจอร์ในการแทะจักหน่อย เดือดแห้ง หอม หอมเครื่องสมุนไพร จักคำก่อน สิไปเอาข้าวเหนียวมาจ้ำน้ำ ข้าวเหนียวมาจ้ำน้ำ แล้วก็เล็มตีน แซ่บ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ